สวัสดีครับกลับมาพบกับพบพรรุ่งสมัยครับผู้ดำเนินรายการสำนักข่าวมวยทางคลื่น Spirit Wave FM 98 ครับช่วงเช้าๆแบบนี้ครับผมจะเข้ามารายงานผลการชั่งน้ำหนักรวมถึงคู่มวยที่จะทำการแข่งขันประจำวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 ไปที่รายการแรกเลยครับศึกจ้าวมวยไทยทาง สนามมวยเวทีสยามอ้อมน้อยครับทำการถ่ายทอดทางช่อง 3 เวลา 12:15 น.จนถึงเวลา 14 นาฬิกาครับประกบคู่มวยโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาครับคู่ที่ 1 ขาวผ่องศักดิ์โยธินเจอกับพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยในน้ำหนัก 121 ปอนด์ซึ่งเมื่อเช้าทั้งคู่มาน้ำหนักพอดีเลยครับ 121 ปอนด์ ด้านขาวผ่องศักดิ์ภิญโญเป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับซ้อมอยู่ที่ศักดิ์ภิญโญเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นสถิติการชกชนะคะแนนพลายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาแพ้คะแนนอีสานเหนือต้นบางแสนที่ระนองแล้วก็มาชนะคะแนนวิเศษสุขเกียรติกำธรที่อ้อมน้อยและล่าสุดมาชนะเพชรดวนชมช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับส่วนชาติพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยเป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ที่เอนนี่มวยไทยครับเป็นมวยขวาเข่าอาชีพสถิติการชกแพ้คะแนนเพชรสิริโชคเดชเพชรสีทองที่เวทีมวยราชดำเนินแพ้คะแนนขาวผ่องเล็กนครศรีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรนำไทยนธนามรัตน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับส่วนคู่ที่2เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4ระหว่างปออุทัยหมูปิ้งมิวสิกกับ2ฝั่งโขง FA Group ซึ่งจะทำการแข่งขันในน้ำหนัก 135 ปอนด์ ด้านปออุทัยหมูปิ้งมิวสิกครับเมื่อเช้านี้มา 139.6 มาลดไป 4.6 ปอนด์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับสถิติการชกแพ้คะแนนซ่อนรักสิทธิ์ปจวที่อ่างทองมาแพ้คะแนนกิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทองที่พิจิตรชนะนกยก2เกียรตินิคมวอเพชรบูรณ์ที่สนามมวยเวทีลุมพินี ด้าน2ฝั่งโขง FA Group ครับเป็นมวยจากจังหวัดหนองคายซ้อมอยู่ FA Group ชนะคะแนนเพชรแสนคม KT ยิมที่ลุมพินีชนะคะแนนออกิเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมชาวอเมริกาครับที่อ้อมน้อยแล้วก็มาชนะคะแนนสิริโชค TBM ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับส่วนคู่ที่3เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่10รอบน็อกเอาท์ระหว่างวัชรพลสิงห์มาวินกับ สิงห์โดมทองมวย168ในน้ำหนัก123ปอนด์ด้านวัชรพลสิงห์มาวินครับเป็นมวยจากจังหวัดสงขลาเมื่อเช้ามา 123.8 มาลดไป .8 เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแต่ขาต่อยหมัดเข่ายัดไส้ดีนะครับแพ้คะแนนสิงห์อุดรอัจฉริยะประดิษฐ์ที่บุรีรัมย์มาแพ้คะแนนประตักเทพ PK เขาใหญ่ที่ลุมพินีแพ้คะแนนเพชรทวีสพงษ์อมรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยส่วนสิงห์ดมทองมวย168ครับเป็นมวยจากจังหวัดปัตตานีซ้อมอยู่ที่จักรยานมวยไทย สถิติการชกชนะนกยก3คอปเตอร์ TBM ยิมที่อ้อมน้อยชนะคะแนนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองที่อ้อมน้อยชนะคะแนนยก4สายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรที่อ้อมน้อยแล้วก็ล่าสุดมาชนะนกยก3บินลาดินแสงมรกตนะครับที่เวทีมวยอตก คู่ที่ 4 เป็นการพบกันของสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับเจอกับเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์ในน้ำหนัก 115 ปอนด์ด้านสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับเป็นมวยจากจังหวัดตรังซ้อมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงไล่แขนฟันศอกหลักเหลี่ยมดีครับแพ้คะแนนเพชรตาเสือสอวังเสือที่พีซทีวี แพ้น็อกยก1กรุงสยามสิทธิ์ชาญสิงห์ที่สุพรรณบุรีชนะคะแนน100,000วอเสียนสิริที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยส่วนเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์เป็นมวยจากจังหวัดชุมพรซ้อมอยู่ที่ชุมพรครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเสมอกับสายเลือดไทเกอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนสามพยาเพชรยินดีคาเดมี่ที่รังสิตแล้วก็มาชนะคะแนนสายเลือดไทเกอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิต ต่อกันด้วยศึกจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยอตก3ครับ วันนี้จัดโดยเลขาหมาน้อยอุดรหรือผู้ชงกิจขยันถ่ายทอดทางช่อง 5 ตั้งแต่เวลา 14:35 น.จนถึงเวลา 16:30 น.ครับเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับแล้วก็ตรวจ ATK ฟรีด้วยนะครับคู่ที่ 1 ครับยอดเพชรเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนเจอกับสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายครับในน้ำหนัก 32 กิโลกรัมด้านยอดเพชรเอกนั้นเป็นมวยจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับเป็นแฝดพี่ของ เจ้ายอดเพชรโทนะครับสถิติการชกเสมอโจโจ้เดชรัตน์ที่เวทีมวยฝนจางชนะคะแนนสแกนเงินสิทธิเพชรฉลูกันที่เวทีมวยฝนจางแล้วก็ล่าสุดมาเสมอสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายที่ลพบุรีครับส่วนสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายเป็นมวยจากจังหวัดอุทัยธานี ชนะน็อกยก3พรเกษมเล็กนายกที่3ยอดที่ลพบุรีชนะคะแนนนักสู้ท็อปกาดยิมที่ลพบุรีแล้วก็มาเสมอยอดเพชรเอกยูฟ่าภูมิเด็กเซียนที่ลพบุรีครับส่วนคู่ที่2ฟ้าหลังฝนสิทธิ์เสียคิวเจอกับเพชรพญาไทสอนครตูมซึ่ง เจอกันในน้ำหนัก129ปอนด์ด้านฟ้าหลังฝนสิทธิ์เสียคิวครับเมื่อเช้ามา 128.5 ขาดไปจุด5เป็นมวยจากจังหวัดอุดรซ้อมอยู่ที่อุดร แพ้คะแนนบัวขาวเล็กบอยสามพรานที่หนองบัวลำพูชนะคะแนนแฟนต้าเกียรติชาละวันที่ฝนจังชลบุรีแล้วก็มาชนะคะแนนเมืองช้างต่อโบมาศที่เวทีมวยลพบุรีด้านเพชรพญาไทสอนครตูมครับเป็นมวยจากจังหวัดศรีสะเกษชนะคะแนนเพชร900,000สิทธินาคาที่ศรีสะเกษแพ้ทีโอยก3กฤษเงินโรงเรียนสุรพินพิทยาที่สุรินทร์แล้วก็ล่าสุดมาแพ้คะแนนอินทราชบูมเด็กเซียนที่สนามมวยเวทีอตก3ครับส่วนคู่ที่3สุประชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ เจอกับคมเฉือนคมยอดสุรินทร์ในน้ำหนัก128ปอนด์ด้านสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ครับเมื่อเช้ามา 128.5 มาลดไปจุด5เป็นมวยจากจังหวัดชัยภูมิชนะคะแนนตะเภาทองสิทธิ์เจ๊สายรุ้งที่ชัยภูมิชนะน็อกยก3ซันเดย์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่อตก3ชนะคะแนนวุฒิเดชทีเด็ด99ที่อตก3ส่วนคมเฉือนคมครับเป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมอยู่ที่จอพัชริยากีฬาสยามครับแพ้คะแนนฟ้าลิขิตสภาราชที่บุรีรัมย์ชนะน็อกยก3เพชรชานชัยเพชรปตอที่อตก3และล่าสุดมาแพ้คะแนนนำโทนมราชภัฏสุรินทร์ที่จังหวัดสุรินทร์ส่วนคู่เอกของรายการครับเป็นการพบกันของเอ็กซ์ต้าเลขาหมาน้อยเจอกับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ครับในน้ำหนัก139 ปอนด์ด้านเอ็กซ์ต้าเลขาหมาน้อยเมื่อเช้ามา 139.2 มาลดไป 0.2 ครับเป็นมวยจากอุดรธานีซ้อมอยู่ที่ศิริลักษณ์มวยไทยนะครับแพ้คะแนนเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิที่อ้อมน้อยแพ้คะแนนเพชรมณีพอรักบุญที่อ้อมน้อยแล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนรุ่งแสงตะวันสภาราชที่สนามมวยเวทีราชดำเนินส่วนธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ครับเมื่อเช้ามา 138.5 มาขาดไป 0.5 เป็นมวยกรุงเทพครับซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์ชนะคะแนนตักศิลาสันติมวยไทยที่อตก3ชนะคะแนนตักศิลาสันติมวยไทยที่อตก3อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดมาเสมอกับยอดขุนทัพจิตสารยาที่เวทีมวยอตก3แห่งนี้ครับส่วนคู่ที่5ลูกชายพุ่มพันม่วงเจอกับ หยกดำสราชภูมิครับในน้ำหนัก30กิโลกรัมเป็นมวยเล็กตีโลโตนะครับด้านลูกชายพุ่มพันม่วงนั้นเมื่อเช้ามา30กิโลกรัมพอดีเลยสถิติการชกชนะคะแนนยอดปัตตภีศิษย์อาจารย์ต่ายส่วนหยกดำนั้นก็มา30กิโลกรัมพอดีเหมือนกันครับล่าสุดแพ้คะแนนคิวทองดาบเก๋บางกระดีที่อตก3แห่งนี้ครับ อีกรายการหนึ่งครับคือศึกท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรนะครับถ่ายทอดทางช่อง PPTV 36 ผู้จัดรายการครับเปิดให้ชมฟรีนะฮะที่สนามมวยเวทีลุมพินีช่วงแรกครับเป็นการถ่ายทอดสดมวย4คู่แล้วก็ช่วงที่2เป็นมวยอีก4คู่ครับโดยช่วงแรกนั้นคู่ที่1เงา ET ปตท.ทองทวีเจอกับ1สยามเพชรจินดาในน้ำหนัก100ปอนด์โดยทั้งคู่นั้นมา100ปอนด์พอดีครับส่วนคู่ที่2คทาเพชรสิงห์มาวินเจอกับก้องภพวอสุขสันต์ในน้ำหนัก116ปอนด์ซึ่งทางคทาเพชรมาน้ำหนัก117ลด1ส่วนก้องภพมา116ปอนด์พอดีครับคู่ที่3เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เจอกับเพชรเอกเกียรติจำรูนในน้ำหนัก110ปอนด์ด้านเพชรมาลัยเมื่อเช้ามา 113.6 มาลดไป 3.6 ปอนด์ส่วนเพชรเอกมา 111.4 ลดไป 1.4 ส่วนคู่ที่4รุ่งแสงตะวันสภาราชเจอกับเอกมงคลแฟร์เทคนะครับในน้ำหนัก137ปอนด์เมื่อเช้ารุ่งแสงตะวันมา 136.8 ขาดไป 0.2 ครับส่วนเอกมงคลมา 138.8 ลดไป 1.8 ช่อง PPTV ถ่ายทอดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับส่วนช่วงที่2ครับทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา 10 นาทีนะฮะถ่ายทอดทางช่องโกสปอร์ตคู่ที่1ขุนซ้ายสิทธินายกทวีปตะพงเจอกับจักรชัยสอดำเนินในน้ำหนัก120ปอนด์ด้านขุนซ้ายมาน้ำหนัก121ลดไป1ปอนด์ส่วนจักรชัยมา 120.6 ลดไป 0.6 ปอนด์ครับคู่ที่2ศิลาเพชรชวรพลเจอกับเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตในน้ำหนัก 121 ปอนด์ด้านศิลาเพชรมาน้ำหนัก 123.4 ลดไป 2.4 ปอนด์ส่วนเพชรอรุณมา 122.8 ลดไป 1.8 ปอนด์ครับคู่ที่3เจอกันระหว่างเฟสเอราวันเจอกับเจ้าอินซีเกียรติเจริญชัยในน้ำหนัก 122 ปอนด์ด้านเฟสนั้นมา 122.4 ลดไป 0.4 ส่วนเจ้าอินซีมา 122.8 ลดไป 0.8 ส่วนคู่ที่4ครับเป็นมวยเล็กดีรถโตครับระหว่างนินพลันชัยเจอกับสาย4วอสุขสันต์ในพิกัด100 ปอนด์ทั้งคู่มา100 ปอนด์พอดิบพอดีครับรายการนี้จัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรคุณพีรพงษ์ธีระเดชพงษ์ร่วมกับบุตรชายคนเก่งครับคุณเดียเกียรติเพชรคุณธิติวัฒน์ธีระเดชพงษ์แล้วก็ทีมงานเกียรติเพชรนะครับโดยคุณคำจันทร์ซาวคำเขตเจ้าของผลิตภัณฑ์กีฬาสปอร์ตครับ นอกจากนี้ยังมีรายการมวยทำการแข่งขันแบบมวยพิเศษนะครับซึ่งเริ่มกันที่ศึกลุมพินีแฟร์เทคไฟท์ครับทำการแข่งขันถ่ายทอดทางช่อง7สีนะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์คุณเปรมบุษราบวรวงศ์นะครับซึ่งมวยในรายการก็เป็นทั้งมีมวยไทยแล้วก็มวย ที่เป็นกติกาพิเศษนะครับมวย extreme นะครับแล้วก็ยังมีอีกรายการหนึ่งครับมวยไทยไฟสเตอร์เอ็กนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์มาสเตอร์กบถากูลผ่องสุภาครับซึ่งถ่ายทอดทางช่อง JKN 18 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะซึ่งคู่เอกของรายการก็มี ปกรณ์ PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจ้าขวัญใจเด็กช่างนะครับเจอกับนักมวยบราซิลลุยส์ซูเปอร์เอกมวยไทยนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมี พลอยพันล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมครับซึ่งมาเจอกับเจ้าทาเกียเรฟโวลูชั่นมวยไทยซึ่งทาเกียนั้นเคยชกในสังเวียนวันแชมเปี้ยนชิพมาแล้วนะครับก็ลองติดตามดูครับนอกจากนี้ยังมีอีกรายการนึงครับมวยฮาร์ดคอร์มวยพันดุนะครับซึ่งทำการถ่ายทอดทางช่อง 8 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปครับมีนักมวยไทยเจอกับนักมวยต่างชาตินะครับแล้วก็ยังปิดท้ายครับวันนี้ที่ ค่ายมวยครูดามยิมนะครับสุขุมวิท 36 เป็นมวย โปรแอมครับก็คือมวยไทยกึ่งอาชีพนะครับโดยครูดามศรีจันทร์นะฮะนำผู้ที่เรียนกีฬามวยไทยมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเรียนที่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าส่งใบสมัครเข้ามาแล้วก็จับคู่เจอกันนะครับดีกว่าให้เขาไปชกกันตามข้างท้องถนนนะฮะซึ่งมีทั้งหมด 24 คู่ครับแล้วก็ที่ผ่านมานั้นครูดามเขาเคยจัด รายการใหญ่อย่างเงี้ยนะครับมาแล้ว 14 ไฟท์นะครับซึ่งก็เคยได้รับความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยของสมาคมต่างๆนานานะครับอย่างเช่นดร.ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณท่านก็เคยมาสนับสนุนนะครับส่วนไฟท์นี้ครับได้รับการสนับสนุนจากคุณวุฒิชินวุฒิสิริสัมพันธ์ครับซึ่งท่าน มอบหมายให้คุณครูดามเป็นผู้แทนภาคกลางนะครับในการจัดโปรแอมหรือว่ามวยไทยกึ่งอาชีพโดยวันนี้จะมีการชิงแชมป์1คู่ครับ ซึ่งคู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์WMO นะครับหรือสมาคมมวยโลกมวยไทยกึ่งอาชีพนะครับชกเป็นคู่ที่ 24 ครับของรายการระหว่างเดวิดครูดามยิมราชบุรณะนะครับเจอกับคุณอาร์มสวัชรพลครับสอบถามครูดามไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะครูดามแจ้งมาว่าได้ขอความร่วมมือไปทางพื้นที่ ที่ตั้งของยิมเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจนะครับแถวนั้นน่ะมาอำนวยความสะดวกให้กับแขกไปใครมานะครับซึ่งจะทำการแข่งขันคู่แรกครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนเสร็จสิ้นนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณเวลา 22 นาฬิกาครับ สุดท้ายครับขอให้แฟนรายการนะครับของคลื่น Spirit F FM 98 นะครับได้รับข่าวสารที่ดีครับแล้วก็ได้มีความสุขนะครับกับข้อมูลข่าวสารของวงกีฬามวยนะครับส่วนผมภพธรรุ่งสมัยครับดำเนินรายการเป็นประจำทุกวันช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งจนถึงเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงค่ำๆนะครับฝากติดตามด้วยครับกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ